สวัสดีทุกคนครับผมก็คลิปนี้มาเจอกันอีกครับ กับระบบน้ำสวนทุเรียนใช้เครื่อง อิซากินะครับอิซากิยี่สิบแรงสามสูบ ชนกับปั๊มมิตซูนะครับ ที่เรียกว่ามิตซูแปดน็อตนะครับตัวเนี้ย สามนิ้วขยายเป็นสี่นิ้ว ฝั่งโดดก็เหมือนกันนะครับ จากสามเป็นสี่นะครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ หัวน้ำที่ใช้นะครับ ก็ปะปนกันไปนะหกร้อยลิตรบ้างสี่ร้อยลิตรบ้าง เปิดหนึ่งครั้งได้ประมาณหนึ่งร้อยหัวน้ำนะครับ กับท่อเมนสี่นิ้ว อันนี้ท่อเมนไปตรงกลางนี้เลยนะครับ มันดูยากนะครับหญ้ามันรกหน่อย หัวน้ำแบบนี้นะครับ น่าจะหัวสายฝนนะครับ นี่ท่อเมนนะครับ ก็สี่นิ้วแล้วก็แบ่งมาเป็นสองนิ้ว ส่งไกลสุด ไม่เกินสองร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูปลายน้ำ ปลายสุดท่อเลยนะ ถ้าเทียบปั๊มไฟฟ้าก็ประมาณ สามแรงถึงห้าแรงประมาณนั้นนะครับ อันนี้สุดปลายแถวนะครับ นี่หัวหกร้อยลิตร ก็ประมาณนี้นะครับ เปิดได้ครึ่งหนึ่งครับ ทั้งหมดสองร้อยหัวก็เปิดได้ประมาณหนึ่งร้อย ถ้ามินิสองร้อยลิตรนะครับ ผมว่าน่าจะเปิด เปิดได้หมดเลยนะครับ สองร้อยหัวนี้น่าจะ เป็นหมอกเลยแหละ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ